หาชนละที ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณแม่จิตราเสถียรไทย ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเทอญ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง หากข้าพเจ้า และลูกหลาน จะล่วงเกินท่าน ด้วยกายกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ขอท่าน ได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า และญาติมิตรทั้งหลายด้วยเทอญ นะครับเดี๋ยวเรา